สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ วันนี้มา เปิดหน้างานใหม่อีกที่หนึ่งครับ ขอโทษจริงๆขอโทษ อย่างสูงเลยครับขอโทษ FC ที่ไม่ได้รีวิว <laughs> จบรีวิวส่งงานในตัวคลองที่ปลูกต้นกระท่อมครับ ที่เป็นขุดร่องสวนครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า ผมได้ไปดูงานอีกที่หนึ่งแล้วทีนี้ มันเข้าไปไม่ทันครับรถย้ายออกมาก่อนผมก็ต้องวิ่งมาเคลียร์หน้างานตัวนี้อีก ก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายให้รับชมครับ งั้นครับผมขอถ่ายโทษแทนนะครับ ก็เป็นรีวิวหน้างานใหม่ เป็นงาน ขุดสระแล้วก็ทอยดินขึ้นไปถมที่ครับ นี่ครับ แบบนี้หรือเปล่าครับที่เขาเรียกว่าถอยเท ก็ขุดตรงนี้ครับไปถมตรงนู้น เป็น FC ครับเป็น PFC ที่อยู่ทางกรุงเทพครับ ที่ติดตามผลงานเรามาแล้วก็ ได้เรียกใช้บริการครับขอบคุณพี่มนัสครับ หน้างานนี้อยู่เขต เขาเรียกอะไรอะตำบลทุ่งชัยครับ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นขุดบ่อลึก3.50 เมตรนะครับเพื่อที่แล้วก็ทอยดินขึ้นไปถมที่ครับเพื่อ ทำที่อยู่อาศัยครับปลูกบ้าน ทำเผื่อไว้ครับเพราะพี่แกทำงานอยู่กรุงเทพครับ นี่ครับตอนนี้ก็ใส่คันไปนิดๆหน่อยๆครับ สระไม่มีน้ำครับ <laughs> ข้างล่างจะเป็นเหมือนดินแบบ ดินเหนียวติด หินหินหน่อยครับ เหมือนดินลูกรังหน่อย ถ้า ภาษาบ้านเฮานะครับเอิ้นดินหินแฮครับ ดินหินแฮ ภาษากลางผมไม่เรียกว่าไม่รู้เขาเรียกอะไร <laughs> นี่ครับ ยังสวยเลยครับแบบนี้ ก็ทำงานร่วมกับเจ้าล็อกครับ เจ้าล็อกนี่ก็มีพี่แถวบ้านมาขอซื้อครับแต่ <laughs> ก็ยังตัดสินใจอยู่เพราะว่ามันมีแต่งานทอยครับมีแต่งานใช้หกล้อส่วนใหญ่ครับ นี่ถ้างานแบบนี้ไม่มีหกล้อก็ลำบากครับ ไปจ้างเขาก็ลำบาก แล้วก็ทีนี้มันแถวบ้านผมมันมีแต่รถยางเล็กครับก็ไปหาซื้อรถสเปคใหญ่มันไม่ค่อยมี สเปคเล็กผมถ้าผมขับแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ทนไม้ทนมือครับ มันพูดตรงๆก็มันไม่ทนตีนผมไม่ได้ครับ ดินนี่ก็ถือว่าเป็นดินขุดง่ายครับไม่ถือว่าขุดยาก ขุดง่ายแล้วขุดสวยด้วยครับ พื้นก็เก็บไปเรียบๆเนียนๆไปเลยครับ ขุดโดยอาจารย์โอเล่ครับ หรือว่าป๊ะป๋าของเรานั่นเอง คนขับหกล้อก็เป็นน้องชายผมครับ เป็นน้องชายแท้ๆผมเลย รถหกล้อผมส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้วิ่งครับ ส่วนใหญ่จะเก็บไว้ทำงานตัวเอง แล้วก็ไปช่วยพรรคพวกนิดๆหน่อยๆครับ นี่จัดไปแบกๆเลยครับ เต็มที่ไปเลยลูกพี่ รถเราเองจัดหนักจัดเต็ม แบกเป็นแบก นี่ถอยเท เจ้าล็อกนี่ไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่ครับ เจ้าล็อกนี่เขินกล้อง ไม่ค่อยได้รับจ้างครับ ส่วนใหญ่เลยเก็บไว้ทำงานตัวเอง จัดให้แบบเนียนๆเลยครับ เออ แจ๋วครับแบบนี้ แบบนี้ลูกค้าชอบครับ จัดมาเนียนๆน่าจะได้มีงานเพิ่มครับ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่องานนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0611234230 เลยนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวครับ รับสาย 25 ชั่วโมง นี่ตรงนี้ก็น่าจะได้ขึ้นเป็นชั้น 2 นะครับ เพราะว่าระดับความสูงจะเป็น 2 เมตรครับ วันนี้น่าจะได้วิ่งกลางคืนด้วยนะครับนี่ <laughs> ดูท่าแล้ว งานแบบนี้ถ้าเกิดไม่มีรถตัวเองก็ลำบากนะครับ จ้างรถร่วมก็ วุ่นวายครับ ยากงานเราไม่ใช่ว่างานมีตลอดครับ รถร่วมเขาก็เข้าทีมเขาหมดแล้ว จะดึงมาก็ยากครับเกรงใจ ถ้ามีรถเราเองเนี่ยถ้าเกิดใช้เป็นยางเล็กก็ผมก็ว่ามัน แต่ถามว่าผมชอบไหมก็ชอบอยู่นะครับแต่ว่าผมชอบยางใหญ่มากกว่า เพราะว่ามันดูบึกบึนดีแต่ทีนี้หน้างานเรามันเป็นงานทอยซะส่วนใหญ่ครับ แล้วก็เป็นงานตัดคิวทำหนองขุดลอกไปอย่างนั้นครับ มันก็เลยรถใหญ่มันก็เลยจำเป็นครับ ตอนผมซื้อมาที่แรกครับพวกแถวบ้านก็บอกซื้อมาทำไมยางใหญ่มันวิ่งกับเขาไม่ได้อย่างงู้นอย่างงี้ผมก็บอก ผมไม่สนใจครับผมวิ่งงานตัวเองครับไม่มีงานผมก็จอด ไม่ใช่ว่าหยิ่งนะครับแต่ว่า คือหน้างานเรามันเหมาะสำหรับรถใหญ่มากกว่า รถยางเล็กผมก็ชอบครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะซื้อเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้หน้างาน ยางใหญ่เรามันสำคัญกว่าเราก็เลยต้องเลือกรถยางใหญ่ แล้วก็อีกอย่างตอนซื้อมาราคาก็พอฟังด้วยครับ ก็ไม่ได้ถูกก็ไม่ถือว่าถูกแต่ก็ไม่ถือว่าแพงครับ ก็ถือว่าได้รถพร้อมใช้มาคันหนึ่ง ได้สเปคใหญ่มาแล้วก็อุ่นใจครับเฟืองท้ายช่วงล่างเรามันใหญ่หมดแล้ว เกียร์เกอร์พวกนี้ก็ใหญ่หมดแล้วครับ กระบะก็มาตรฐานครับ กระบอกดำก็ใหญ่ กระบะก็หนา ช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างมิตซูนะครับ เกียร์เป็นเกียร์เดก้าตุดแหลม6เกียร์ กระบะผมก็ไปเสริมข้อขึ้นมาอีกครับ เขาบอกคนอื่นไม่ได้ตัดลงให้เตี้ยลงผมมีแต่สูงให้เสริมขึ้น ไอ้เขาเสริมให้สูงขึ้นครับ เพราะว่ามันจะได้ดูบึกบึนดี ตัวนี้เป็นล็อกนางฟ้านะครับสีเดิมๆหัวนี้ไม่เคยผ่านการทำสีเลยข้อนี้บางเฉียบเลยครับไม่มีสีโปเลย เนี่ยครับกระบะสเปคกระบะนะครับ น่าจะประมาณกว้างประมาณ2เมตร35น่าจะประมาณนี้ยาวประมาณ3เมตร8ครับ ผมก็เสริมราวขึ้นไปสูงขึ้นไปอีกครับ ทุกวันนี้บ้านผมก็เริ่มมองยางใหญ่แล้วครับ เป็นบางทีมงานเขาก็บางที่เขาวิ่งดินเป็นอาชีพที่เขาเหมางานโดยอาชีพเขาก็มองหาเป็นยางใหญ่กันซะส่วนใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ เริ่มมองแล้วยังวิ่งงานหนองหน้าฝนอย่างเงี้ยรถเล็กก็เฟืองท้ายกระจุยกระจายหมดครับ พอมาเจอรถใหญ่ครับเดี๋ยวรถใหญ่ไปรวมเขาก็อู้เขาว่ามันโอเคครับ แล้วทีนี้งานเหมาก็เหลือเยอะด้วยครับ ใส่ก็น้องๆ10 ล้อถ้าบุงกีมาร์กเอกผมเคยไปแบกเขาก็อยู่ประมาณ8ตักครับ เขาใส่ให้ประมาณ8ตักก็วิ่งสบายๆ8ตัก9ตักครับแล้วแต่สเปคกระบุงกระบะก็หนาครับ พื้นหนา ฝาข้างหนาครับไม่มีผุกระจงกระซีก็สวยครับตลอดทั้งเส้น ทีนี้เป็นดัมแท้นะครับ เป็นรถห้างมาเลยกระซีเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง อ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนครับสำหรับท่านใดที่สนใจติดต่องานก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 061 123 4230 ได้เลยนะครับสำหรับนี้ผมก็ขอตัวครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ